เพื่อน my friend what's your name Jean Marie Jean Marie yes from France นะครับจากประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ลูกๆเขานะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ five family in ึ่ง two family five person daughter s ยากไปภาษา f t e n c yes เดี๋ยวจะมาเล่นอบอร์ดกันนะครับวันนี้ที่นี่บางเบิดนะครับอ่าขึ้นมันจะมาเป็นช่วงๆนะบางทีก็เป็นอ่าเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ สักิจจ๊กเว็สวบจบไปเล่นที่บาลีนะครับครั้งหนึ่งนะฮะ Yeah one time I I play in Bali in d o n e s i a yeah good me too a you too นี่ครับไปแล้วครับนี่ครับไปแล้ต่ดอีนีครับขึ้นก่อนดู้นอนนี่ดูขึ้นก่อนนะครับนล

เราดูกันครับก็มันจะมาเป็นช่วงๆนะครับสลับขึ้นนะฮะก็รอจังหวะขึ้นที่ลูกใหญ่นะครับแล้วก็จะเอาบอร์ดนี้ครับสไลด์เข้าไปในฝั่งนะฮะ

มามามาไปรีบเลย i ีบเลยรีบเล y o อเคหนึ่งสองสามไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหคมอไปเห็นแล้วนู่นไปนู่นแล้วนู่นนะยืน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 ยนได้บ่านู่นกันู่นละครับโอ้โหไกลมากครับเกือบถึงฝั่งเลยฮะ โตไปถึงฝั่งเลยครับเก่งมากครับคนนั้นครับน้องคนนี้ก็เป็นคนที่สองนะครับคนเล็กยังไม่กล้าเล่นนะครับมีคนโตแล้วคนที่สองมาเล่นนะครับแล้วก็พนิโจก็มาเล่นเป็นเพื่อนนะฮะนานๆลงน้ำทะเลทีครับแกขี้กาขี้เกลื้นครับเขาว่าดีนะครับอ้าวดูแม่เขาเล่นนะครับโอ้ดมด

โอเคโอเคไปดูแล้วโอเคถึงฝั่งเลยครับมาถึงฝั่งเลยนะเออนี่ครับขึนมาแล้วเป็นลูกๆนี่ครับนมาเป็นลูกๆแบบนี้คร If you if you can go uh stand up if you want. some more oh let เวลาอยู่ในน้าทะเลจะเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้ถือว่าขึ้นระดับหนึ่งเมตรนะฮะหรืออาจจะไม่ถึงหนึ่งเมตรนะครับแต่ถ้ามันขึ้นสองเมตรจะลูกโตนี้ครับทีนี้บางเบิดนะครับอยู่หน้าหาดสองจติมาดีสอดครับนี่ไปแล้วครับ รออีกทีครับโอ้ oh. มืก่กี้นอนไว้เฉยนะเดี๋ยวต่อไปอาจจะนั่งได้นะครับแต่ว่าติดที่เซลฟีนะพม่เอนั่งได้เปล่าลองดูครับแดดเริ่มร้อนแล้วครับ คลิปนี้เพื่อนๆนะครับลองเล่นดูเรต้องรอขึ้นให้มันโตนี้นะฮะขึ้นขึ้นยังไม่โตเท่าไหร่นะครับอยู่ว่ายโนบัสโนโนเป็นโอเ y อยู่ว่ายโนเป็นครับเอ้ยจังหวัดยังช่วงเลยตรงนี้ yes กำลังจะมาแล้วครับ ลองยืนดูโอเขึ้นไม่โตขึ้นไม่ตนไม่ไนนไม่โตขึ้นพยายามโตโอ้ไนแล เพื่อเล่นเป็นมาเล่นได้นะครับที่บังเบิดนะจะต้องอว่ายน้ำเป็นนะครับสำหรับเล่นเซิร์ฟบอร์ดนะฮะแล้วก็ไม่้ไม่กลัวนะไม่ต้องกลัวนะเพราะน้ำมันตื้นนะน้ำก็แค่จุดที่เราเล่นก็แค่ถึงหน้าอกนะฮะ and people need like to. <laughs> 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 I joking about her. <laughs> I joking. Yeah. Cannot fine. play. <laughs> it's low, good, huh? yeah. it's very easy. Yeah. No, Sini kau sebab. You a teacher? Ya sah. Oh, teacher sebab nak. Plan keng. Okay, how you? Okay. Ready. Okay. Oh, no, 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 โ oh, อ้โหมันเล็กมากเลยอะเดี๋ยวดูเขาเล่นนะครับมาดูเขาเล่นนะฮะมาแล้วครับมาแล้วครับขึ้นมาแล้วอ๋อเห็นเล็กเทเท่าไหร่รออันนึง เวน่ไอ่ายูยูเทสวัเดี๋ยวให้ลองเล่นดูบ้างครับของเข้อระดับโปรต้องขึ้นใหญ่ๆนะฮะขึ้นจะโตนะแต่ช่วงนี้มันหาลูกเล็กๆเลี้ยไปเลี้มาก็หอบเหมือนกันนะนานเล่นทีครับ คนที่เล่นเก่งเขาจะเล่นท Ь ่าเล่นลายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับที่ขึ้นที่ฝั่งอนามันขึ้นโตนะฮะเล่นกันสนุกเลยะครับ <misschien S 1> นี่ครับมาแล้วครับน่าจะได้ลูกนี่หมอ,อยังรออยู่ดูขึ้นลูกนี้ครับดูขึ้นลูกนี้ครับได้ป่ะได้ป่ะอ๋อไม่ได้ยังไม่โตเท่าไหร่รอดูลูกนี้โอเค ไ,ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้ฮ่าไม่ได้ผมก็ที่ติดต,ตามชมครับสุนิโจทวายชแน,นลครับเซิร์ฟบ,บอร์ดฟังเบิดจันทิมารีสสอร์ทครับ เสือบ,บอป์ดนี่ใช้ไม้พายก็ได้นะครับรู้นะแต่ต้องแข็งแรงนิดนึงนะต้องยืนให้เป็นนะครับต้องทรงตัวให้ดีนะครับทรงตัวให้ดีเดยวแกจะไปเปต้นขะึ้นลูกใหญ่ลงไป ก็ลุกไม่ใหญ่เท่าไหร่นรนะ โอ้ทําไม channel ครับตันดัสฮะ want to test stand โอ้ oh. yeah. you want you fit yeah size 30 Hahaha เนี่ยเนี่ยครับมันเป็นก่อนครับ Speed you can stand up after. Ah. Okay, stand up. <laughs> <laughs> a ah, digo,